มาแล้ว
เริ่มยังครับ เริ่มแล้วเหรอ เอาเลยไหม เอายัง พร้อมแล้วนะ เข้ามากันยัง มาเร็ว เร็ว เร็วกว่านี้ กี่คนแล้วครับ
263คนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ V Live นาดาวบอยครับผม วันนี้ผมเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เป็นครั้งที่2ที่ได้มา V Live ครับ วันนี้เรามาอยู่ที่กองปฏิทินนาดาว Calendar 2021 ครับผม ลับสุดๆ ผมน่าจะเป็นคนแรกที่พาทัวร์ใช่ไหม เมื่อวานมีใครพาทัวร์ยัง
ไม่มีมีแค่เล่นเกม
ครับผม วันนี้ Exclusive สุดๆครับ มาที่ station แรกนะครับ อันนี้เป็นลูกบอลที่เราจะวาดรูปหน้ายิ้มนะครับ เพื่อส่งความสุขให้กับแฟนๆทุกคน มีหลายรูปมากตอนนี้ คนที่มาถ่ายเมื่อวานก็แบบว่าเซ็นไปแล้ว แล้วก็วาดหน้ารูปยิ้มไปแล้ว เดี๋ยวเรามาทายกันเล่นๆดีกว่าว่าหน้าไหนจะเป็นของใคร เริ่มที่หน้านี้นะฮะ หน้าที่น่าเกลียดที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นมาทั้งชีวิตนี้ คุณคิดว่าเป็นฝีมือของใครครับ ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อย ทุเรศขนาดนี้มีอยู่คนเดียวครับ ยืนหนึ่งในนาดาวครับผม ไม่ไกลไม่ไกล เมื่อวานเพิ่งไปถ่ายมา
มีคนบอก
มีไหม
ตันบิวกินสกาย มีแต่บิวกินบิวกิน
คุณคิดถูกแล้วครับ ท่านบิวกินของเราเนี่ยเองครับผม นี่คือหน้ามีความสุขนะครับ แฟนๆได้ก็คงดีใจมากครับ <laughs> คุณพุทธิพงศ์ครับผม รองประธานของเรานั่นเองครับ ไม่แปลกใจครับผม ผ่านไป อันนี้ผมเห็นผมรู้เลยว่าใคร พี่เจชัวร์ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ ฮะ เจเจเนี่ยเจเจไม่เหรอ ใครอะ
เจแดนเจแดน
เจแดนเหรอใช่นู้พี่เจเนี่ยเห็นแบบชอบแบบพวกมนุษย์ต่างดาวอะไรอย่างงี้ แต่ของผมยังไม่ได้เซ็น เดี๋ยวรอดูกันว่าผมจะเซ็นเป็นรูปหน้ายิ้มแบบไหน ครับผม พาไปดูที่อื่นไหม
อ่านคอมเมนต์ก่อนไหมคะ
อ่านคอมเมนต์ตรงนี้ จะแจกเหรอคะ ยังไม่แน่ใจ ถ้าเราจะแจกเดี๋ยวเราน่าจะมีแบบว่าบอกผ่านทางเพจต่างๆของนาดาวครับ Today we are shooting Nadao Calendar 2021. Yes. รูปเกี้ยวกาดหรือเปล่าของสกาย รอดู รอดู วันนี้ใครมาถ่ายบ้าง วันนี้เป็น เหล่าผู้ชายครับผมผู้ชายทั้งแท่งครับผม เพราะว่าเมื่อวานเป็นผู้หญิง10 คนครับ วันนี้ก็เป็นวันของผู้ชายชายล้วนครับ
ใครบ้างใครบ้าง spoil หน่อย
ใครบ้างเหรอ มีผม เท่าที่เห็นนะตอนนี้มีผม มี ธนภพ underscore ลี JAYLERR เจเลอร์Perspective ออมกนิช yeah <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ก็เป็น คนที่เหลือที่ยังไม่ได้ถ่ายเมื่อวาน อุ้ยมีคนบอกว่าดูตีท้ายครัวไปแล้วครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากดรจิวด้วยนะครับผม <laughs> ไปไหม
อ่ะโอเคแป๊บหนึ่ง
ไปไปไป
ไปเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในครับผม ไปสัมภาษณ์เหล่านักแสดงที่มาถ่ายวันนี้ดีกว่าครับว่า เขารู้สึกยังไงบ้างกับการถ่ายปีนี้ แต่ว่าเขาบอกว่าการถ่ายปีนี้ก็คือ เราจะมีปฏิทินแค่รูปแบบเดียว อย่างปีที่แล้วเรามี3รูปแบบใช่ไหมเป็นของผู้หญิง แล้วก็รุ่นใหญ่รุ่นเล็กแต่ปีนี้เราจะทำเป็น เล่มเดียวเลยใช่ ไป
ดูป้ายนี้ดูป้าย
มาเจอกับคนที่ทุกคนตอนนี้ request อยากจะเจอเขานะครับ คุณ เจ้าของเพลงฮิตเพลงฮอตนะครับรักติดไซเรนและเพลงล่าสุดของเขานะครับ Follow me Follow me หันกล้องไปหันกล้องไป Follow me Follow me นี่ครับ ถ่าย station แรกอยู่นะครับ We Live We Live ครับผม ว่าไงครับเบบว่าไงครับเบบ <laughs> อย่าลืมดูฉลาดเกมโกง The Series นะครับผมขายของไปเรื่อยครับ เป็นไงบ้างครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ดีมากครับผมสนุกมากฮะเราก็เพิ่งผ่านไปประมาณ4 station แล้วเรียบร้อย
สี่ station ก็แปลว่าใกล้เสร็จแล้วใช่ไหม วันนี้เราถ่าย5
ปะ
station
แต่ว่ามันดูเยอะกว่านั้นเยอะมากๆครับผมเพราะว่าแต่ละ station เราก็จะมีแต่หลายๆชุดหลายๆแบบหลายๆแบบหลายๆแนวอะไรอย่างเงี้ยมีใส่มงใส่หมวกอะไรอย่างเงี้ย
ใช้เวลานานไหมคะ station หนึ่ง
station หนึ่งใช้เวลาสั้นมากครับผมแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าผ่านไปเร็วนะครับผมแต่คือมัน late อยู่ครับผม อะไรประมาณนั้น
คิดว่า
จะฝากเนี่ยพี่สกายไปแล้ว
ครับ
งานในงานครอบครัวใช่ไหมวันนี้
ได้แต่ว่าผมยังไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะครับ
จริงไหมเนี่ย
มาตั้งแต่บ่ายยังไม่ถ่ายอะไรเหมือนกัน
เขาให้มาเดิน
พาทัวร์พาทัวร์ คิดว่าปีนี้คอนเซปต์ต่างจากปีที่แล้วยังไงฮะ
โอ้โห ปีนี้รู้สึกว่าปวดหน้าขึ้นเยอะเลยครับผม
เพราะว่าอะไรครับ
หัวยิ้มตลอดเวลา <laughs> ไม่ใช่อะไรว่าปีนี้เราคอนเซ็ปต์เราคือแบบ happiness ความสุขไงเราก็จะมีความสุขมีความ happy ยิ้มจนแบบกรามค้างกันไปหมดอะไรเงี้ยไป
ต้องไปถ่ายต่อยังครับ
เปลี่ยนชุดก่อน
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะบ๊ายบาย
ไปถ่ายต่อใช่ไหม
ครับผม
ขายร้านไหนเนี่ยเดี๋ยววันนี้มา
ฝากย่านดีด้วยนะครับผม I just recently opened the new restaurant. Its name ย่านดี Please support me. Bye bye.
บ๊ายบายครับผม
ติดตามฝากปฏิทินไหม
ติดตามครับฝากติดตามปฏิทินนะครับ NadaoCalendar 2021 ด้วยนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆเนาะให้ทุกคนได้ทำแล้วก็ติดตามกันนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ วันนี้ V Live ของเราก็ประมาณนี้ครับผม ไว้ วันนี้มีอีกไหมจะมีใครมา V Live ไม่มีแล้วเนาะ ครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับบ๊ายบาย